สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูขวัญอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องอาเซียนและแหล่งอารยธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะครูจะพานักเรียนมารู้จักกับอาเซียนกันก่อนค่ะ อาเซียนนะคะมีชื่อเต็มว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เป็นองค์การทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง มีประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศค่ะ คือกัมพูชา ไทย บรูไน ฟิลิปปินส์ พม่า มาเลเซีย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซียนั่นเอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ค่ะ โดยจุดมุ่งหมายหลักของอาเซียนคือความร่วมมือทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมวัฒนธรรมค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันทีละหัวข้อเลยนะคะ สำหรับในด้านแรกนะคะ คือความร่วมมือทางด้านการเมืองค่ะ ประเทศสมาชิกของอาเซียนนะคะ ได้ร่วมมือกันแก้ปัญหาทางการเมืองภายในภูมิภาคค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาเซียนจะไม่เข้าไปก้าวก่ายปัญหาภายในของแต่ละประเทศค่ะ มาถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจบ้างนะคะ กลุ่มอาเซียนได้กำหนดสิทธิพิเศษทางการค้าเพื่อส่งเสริมการค้าในกลุ่มประเทศสมาชิกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศร่วมกันด้วยค่ะ ในด้านความร่วมมือทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ทางอาเซียนนะคะจะมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือทางวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องเลย กิจกรรมเหล่านี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจที่ดีงามนะคะ ต่อกันระหว่างประชากรในภูมิภาคอาเซียนนั่นเองค่ะ เรามารู้แหล่งอารยธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันบ้างนะคะ อารยธรรมนะคะก็คือความเจริญของมนุษยชาติ มีพัฒนาการทางด้านต่างๆค่ะ ทั้งทางด้านการผลิตอาหาร การอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนเมือง การจัดระเบียบการปกครอง มีผู้ประกอบอาชีพเฉพาะด้านตามความชำนาญ มีระบบการขีดเขียนบันทึก หรือมีตัวหนังสือใช้ อารยธรรมนะคะ เป็นผลรวมของความเจริญทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นความเจริญทางด้านใดด้านหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละประเทศเลยนะคะ สำหรับประเทศแรกที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ แหล่งโบราณคดีหรือว่าแหล่งอารยธรรมในประเทศไทยมีหลากหลายที่เลย ที่ที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนคือที่นี่ค่ะ ที่นี่นะคะคืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ในอดีตนะคะเคยเป็นราชธานีค่ะที่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านการเมือง การปกครองแล้วก็เศรษฐกิจและสังคมด้วยค่ะ มากกว่า เจ็ดร้อย ปีเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยยังได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรด้วยค่ะ ประเทศต่อมานะคะที่คุณครูจะพามารู้จักคือประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ อาณาจักรพยูนะคะ หรือว่ากลุ่มเมืองโบราณของอาณาจักรพยู เป็นเมืองโบราณที่ชาวพยูสร้างขึ้นมาในสมัยอาณาจักรศรีเกษตร และได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกแห่งแรกในประเทศเมียนมาเลยค่ะ มาถึงประเทศที่สามที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักแล้วนะคะ นั่นก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะสำหรับแหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักในประเทศมาเลเซีย คือเมืองประวัติศาสตร์มาลากาและจอร์จทาวน์นั่นเองค่ะ เป็นเมืองที่สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ของมาเลเซียในยุคการล่าอาณานิคมนั่นเองค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ จะเป็นเมืองจอร์จทาวน์ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ จะเป็นเมืองมาลากานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ แหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนั่นก็คือเกาะเซนโตซาค่ะ เดิมนะคะเป็นเกาะของชาวประมงค่ะ ต่อมาอังกฤษได้วางค่ายและสร้างป้อมปราการไว้บนเกาะนะคะ ในปัจจุบันนะคะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นศูนย์กลางการบริหารและนันทนาการแบบครบวงจรเลยค่ะ ประเทศต่อไปเป็นประเทศอินโดนีเซียค่ะ สำหรับแหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนั่นก็คือโบราณสถานบุโรพุทโธค่ะ เป็นศาสนสถานของพระพุทธศาสนาในนิกายมหายานค่ะ โบราณสถานบุโรพุทโธแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ไสเลนนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงประเทศบรูไนแล้วค่ะสำหรับแหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนั่นก็คือ มัสยิดโมอาอาลีไซฟุดดินค่ะ ซึ่งเป็นมัสยิดที่ได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมแบบอิสลามิกค่ะ ซึ่งมัสยิดนี้นะคะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ มาถึงประเทศฟิลิปปินส์แล้วค่ะสำหรับแหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนั่นก็คือนาขั้นบันไดค่ะ นาขั้นบันไดนะคะ เป็นภูมิปัญญาของชนพื้นเมืองที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในภูมิภาคที่เป็นภูเขาค่ะ โดยปรับพื้นที่ให้เป็นนาขั้นบันไดไว้ปลูกข้าวนั่นเอง ประเทศต่อไปประเทศเวียดนามค่ะ แหล่งโบราณคดีหรือว่าแหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนั่นก็คือเมืองโบราณฮอยอันค่ะ อดีตนะคะเป็นเมืองท่าที่สำคัญของเวียดนาม มีการผสมผสานศิลปะและสถาปัตยกรรมทั้งของท้องถิ่นและของต่างชาติด้วย มีเอกลักษณ์มากเลยนะคะ เราเดินทางมาถึงประเทศที่เก้าแล้วค่ะ นั่นก็คือประเทศแคนโบเดีย หรือว่ากัมพูชานั่นเองค่ะสำหรับแหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนั่นก็คือ กลุ่มโบราณสถานเมืองพระนครค่ะ เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเขมรโบราณค่ะ มีแหล่งโบราณสถานหลายแห่งเลยนะคะ อยู่ที่ประเทศนี้ เช่น นครวัด นครธม เป็นต้นค่ะ สำหรับประเทศสุดท้ายนั่นก็คือประเทศลาวนั่นเองค่ะ แหล่งอารยธรรมที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักแน่นอนว่าต้องเป็นเมืองหลวงพระบางค่ะ เมืองหลวงพระบางนะคะ เป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่มากมายเลย อีกทั้งนะคะยังมีสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยุคอาณานิคมด้วย และที่สำคัญเมืองหลวงพระบางนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกด้วยค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะ อารยธรรมนะคะ เป็นผลรวมของความเจริญทางวัฒนธรรมค่ะ แหล่งอารยธรรมต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั่วภูมิภาคของโลกนะคะ มีคุณค่ามากมายเลย ทั้งเป็นแหล่งการเรียนรู้นะคะ รูปแบบการก่อสร้าง รูปแบบของศิลปะ รูปแบบของการดำเนินชีวิตในอดีตนะคะ อีกทั้งนะคะยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทำให้เกิดรายได้เข้าประเทศอีกด้วยค่ะ และอีกที่สำคัญเลยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เราเกิดสำนึกในการอนุรักษ์แหล่งอารยธรรมต่างๆนะคะ ให้กลายเป็นมรดกของโลกนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะ เรียนเรื่องอาเซียนและแหล่งอารยธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ความรู้กันไปเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ